สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องฟูจินะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดค่ะ น้องฟูจิก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ และน้องฟูจิก็เชื่อว่าอีกหลายๆคนก็คงไม่ได้ไปเหมือนกันนะคะ แต่ทำยังไงได้เมื่อเราอยู่บ้าน จึงจะได้ความรู้ ดังนั้นวันนี้นะคะ น้องฟูจิจึงมาสอนทุกคนเกี่ยวกับเรื่องชา ชาอะไรคะ
ชาเขียวค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ อีกทีนึงค่ะ
ชาเย็นครับ
ก็ไม่ใช่อีกค่ะ เอาใหม่นะคะ ชาอะไรคะ
หรือจะเป็นชามิกคะ
ไม่ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องชาดกค่ะ ซึ่งชาดกหมายถึงชาติก่อนๆของพระพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้ามีอยู่ห้าร้อยชาตินะคะ และวันนี้เราก็จะมาเรียนตอนทีฆีติโกศลชาดก ผู้ไม่ทำลายโอวาทนะคะ
ในอดีตกาล พระเจ้าพรหมทัตได้ไปชิงเอาราชสมบัติของพระเจ้าทีฆีติ แห่งเมืองโกศล พระเจ้าทีฆีติได้พามเหสีผู้กำลังมีครรภ์หลบหนีไปซ่อนอยู่ในที่อื่น จนพระมเหสีประสูติพระโอรสออกมา มีพระนามว่าทีฆาวุกุมาร เจริญวัยจึงให้ไปศึกษาศิลปะวิชาต่างๆ อยู่ในสำนักอาจารย์แห่งหนึ่ง แต่เมื่อพระโอรสทรงเจริญวัยเป็นหนุ่มขึ้น พระบิดาและพระมารดาถูกพระเจ้าพรหมทัตตามสืบทราบที่หลบซ่อน และจับตัวมาได้แล้ว พระเจ้าพรหมทัตตรัสสั่งให้พวกเพชฌฆาตคุมไปสู่ตะแลงแกงตามถนนหลวง ในเวลานั้นทีฆาวุกุมารได้ปะปนผู้คนไปดู พอพระเจ้าทีฆีติได้ทอดพระเนตรเห็นลูกชายก็ตรัสขึ้นว่า ลูกเอ๋ย เจ้าอย่าเห็นแก่สั้น อย่าเห็นแก่ยาว อย่าผูกเวร เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร หลังจากนั้นทั้งสองพระองค์ก็ถูกประหาร ต่อมาทีฆาวุกุมารจึงได้หาพระอุบายไปอยู่กับนายควานช้างของพระเจ้าพรหมทัต จวนสว่างก็ได้ดีดพิณทุกคืน คืนวันหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตได้ทรงสดับเสียงพิณ ก็ชอบพระทัย จึงโปรดให้พาตัวเข้าเฝ้า ทีฆาวุได้ถวายตัวเป็นมหาดเล็ก ก็ตั้งใจถวายการรับใช้ จนเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าพรหมทัตอย่างยิ่ง อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตให้ทีฆาวุกุมารเป็นนายสารถี ขับรถพระที่นั่งออกไปล่าสัตว์ในป่า ทีฆาวุกุมารได้โอกาสก็รีบขับรถพระที่นั่งหนีจากพวกทหารอย่างรวดเร็ว จนไปถึงในป่าแห่งหนึ่ง จึงหยุดพัก พระเจ้าพรหมทัตได้บรรทมหลับไป ทีฆาวุกุมารก็นึกว่าคราวนี้เราจะได้แก้แค้นแทนพระชนกชนนีแล้ว จึงชักพระขรรค์ออกมาเพื่อจะตัดพระศอพระเจ้าพรหมทัต แต่นึกถึงคำสอนพระบิดาได้ จึงสวมพระขรรค์เข้าฝัก แล้วทรงนึกขึ้นมาอีกเป็นครั้งสองที่สาม ได้ชักพระขรรค์ออกมาอีก แต่นึกถึงพระโอวาทของพระบิดา จึงสวมพระขรรค์เข้าไว้ ขณะนั้นพระเจ้าพรหมทัตตกพระทัยกลัว ได้ตัดขอชีวิตไว้ ขอทำสัตย์สาบานว่าจะยกราชสมบัติกับพระราชธิดาให้ ทีฆาวุกุมารก็ยอมแล้วก็กลับเมือง ได้อภิเษกสมรสกับพระราชธิดาของพระเจ้าพรหมทัต ต่อมาได้เป็นพระมหากษัตริย์แทนพระเจ้าพรหมทัตครองสมบัติทั้งสองประเทศ พระศาสดาทรงเล่าเรื่องนี้จบแล้วจึงพูดว่าพระเจ้าโกศลและพระมเหสีในชาติก่อน คือพระเจ้าสุนโททนะและพระนางสิริมหามายา บิดามารดาของเราในชาตินี้ และทีฆาวุกุมารในชาติก่อนคือเราในชาตินี้
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ ได้ความรู้กันเยอะเลยใช่ไหมคะ และ อี พี ต่อไปน้องฟูจิจะพาไปดูตอนอะไรอีกนั้น อย่าลืมรอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟูจิก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย